คุณเคยรู้สึกว่าทำไมเราถึงคิดไม่เหมือนคนอื่นไหมคะ หรือว่าทำไมเรามักจะเดินสวนกระแสกับคนทั่วไป ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะลายนิ้วมือของคุณเป็นลายสวนกระแสก็ได้นะ คนที่มีลักษณะลายสวนกระแสนะคะ มักจะไม่เป็นไปตามทิศทางปกติของคนทั่วไป ไม่ชอบเหมือนใครค่ะ คิดต่าง คิดนอกกรอบ มีแนวความคิดสร้างสรรค์ มักจะมีมุมมองใหม่ๆ อยู่เสมอ ชอบทางลัด และที่สำคัญนะคะ ไม่ชอบกฎเกณฑ์ และมักจะเป็นนักปฏิวัติค่ะ ข้อดีนะคะ ก็คือว่ามีมุมมองที่เป็นเฉพาะตัว เห็นในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยมองข้ามนะคะ และที่สำคัญก็คือบางทีเนี่ยเห็นในสิ่งที่คนอื่นคิดไม่ถึงนั่นเอง กล้าตัดสินใจนะคะ และที่สำคัญคือไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดัน แต่ข้อควรระวังนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าบางครั้งก็ดื้อรั้นเกินไป ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนความคิดนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ขัดแย้งกับคนอื่น เพราะว่าคิดต่างนั่นเอง และที่สำคัญเลยบางครั้งนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยโดดเดี่ยว เพราะว่าความคิดต่าง คุณมีลายนิ้วมือสวนกระแสหรือเปล่าคะ หรือคิดว่าคนใกล้ตัว หรือคนที่เรารู้จักเนี่ยมีลายสวนกระแสอยู่ไหม ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ เพราะว่าคุณหรือคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นผู้นำที่มีแนวคิดล้ำหน้า อย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์หรืออีลอน มัสก์เลยนะ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ แล้วเรามาติดตามตอนต่อไปค่ะ